DNATALK บุคคลต้นแบบ เพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณแม่ผู้เป็นต้นแบบ และผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกสาว แม่น้อยโพงามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกรัก
ขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่น้อยแล้วกันนะคะ
ได้เลยลูกสาว
ย้อนไปสักนิดหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้
หนูยังเด็กๆแล้วแม่ก็ยังสาวๆเอางั้น
<laughs> ตั้งแต่ตอ นเมื่อวานนี้
เมื่อวานเนี้ยมันหวานอยู่
เมื่อวานวันวานยุคนั้นนะคะต้องบอกว่าน้อยโพงาม คือตลกหญิงที่สวยและรวย แทบจะที่สุดในวงการ
เพียงใช้คำว่าดูดีกว่าใครๆก็มองว่าตลกหญิงน้อยโพงามขี้เหร่แต่ด้วยความปฏิรูปของตัวเองก็คือหมายความจากคำให้ท้ายของพี่ดีดอกมะดันไอ้น้อยแกเป็นตลกหญิงที่พัฒนาตัวเองดีมากทำอะไรก็ได้ที่มัน อัพตัวเองขึ้นมา มันก็เลยดูดีไปบนเวทีแต่ตลกที่เคยแบบใส่รองเท้าแตะรองเท้าคู่กางเกงยีนเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยอัพขึ้นมาแบบเหมือนว่าเราให้เกียรติกับท่านผู้ชม
ณตอนนั้นนะคะมีอยู่ยุคหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของตลกคาเฟ่
ถูกต้องค่ะ
งานเยอะไหมคะตอนนั้น
โอ้โหอันนี้พูดตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่เทพเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทำมาหากินของตลกอาชีพของกลางคืนเนี่ยส่วนมากเขาก็จะ6 โมงเย็นแล้วไปถึงกลางคืนแต่ของคณะเทพโพงามเนี่ยมันรันตั้งแต่5 โมงเย็นไปเลยค่ะขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
แต่งงานแล้วพอ3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มครึ่งซึ่งคนจะรีบเลิกงานมารับประทานอาหารตามคาเฟ่ตามห้องอาหารเทพโพงามเริ่มเข้าแล้ว จากตามคาเฟ่คืนหนึ่ง11 ที่11 ที่นั่นหมายความว่า ของตะเลี้ยงเนี่ยล่อเข้าไป4 ที่แล้วนอกนั้นก็ทั่วไปเลยในกรุงเทพโชว์ครั้งหนึ่งก็เกือบชั่วโมงก็ตีไป12 ชั่วโมงได้กี่ที่แต่ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยเราไปที่หนึ่งอ่ะเราต้องเรียกให้คุ้มเท่ากับที่เราอยู่กรุงเทพ
ค่ะ แล้วนะตอนนั้นนะคะมีหนุ่มๆมาจีบเราเยอะไหมคะ
โน่เลยเป็นพ่อแม่ปิดประตูเลยฮะก็คือแบบความรักลูกอะลูกไม่เคยคิดและเป็นคำพูดจากที่คุณแม่ทองดีโพงามคุณยายก็เคยบอกว่าเป็นผู้หญิงอะเมื่อก่อนแม่แอนตี้นะ
ค่ะ
แม่แอนตี้ผู้หญิงต้องไม่เสริมหน้าไม่แต่งตัวต้องไม่มีสามีหลายคนแม่อะไรแม่แอนตี้อย่างนี้เลยนะเพราะว่าพ่อแม่แม่เป็นพ่อเดียวผัวเดียวเมียเดียวแต่มาสมัยนี้แม่น้อยให้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งจริงอยู่แม่น้อยอาจจะไม่มีสามีแต่เลี้ยงลูกได้ตลอดรอดฝั่งอยู่ดีกินดีเพราะแม่น้อยเป็นคนขยันแต่คุณอย่าลืมแต่ละคนที่สามีเลิกไปมันไม่แน่เสมอไปเขาไม่ได้มาเล่นตลกอย่างเราเขาไม่ได้เงินง่ายอย่างเราเขาหาเช้ากินค่ำกว่านั้นแม่เลยนึกในใจว่า คือไม่มีอะไรจะเสียแล้วลูกเอาไปเถอะยิงเข้าไปสักนัดหนึ่งมันต้องเจอคนดีสักครั้งหนึ่งถือว่าสิ่งที่ผ่านนั้นคือบทเรียน
ค่ะ
คิดแค่นั้น
แม่จ๋าตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แม่เคยคิดไหมว่าโตขึ้นฉันจะเป็นอะไร
เคยคิดค่ะเคยคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นช่างเย็บผ้าต้องเป็นดีไซเนอร์ซึ่งชอบเย็บผ้ามากชอบออกแบบสังเกตแม่ใส่เสื้อผ้าก็ ในเมื่อสมัยของคุณแม่เนี่ยก็มาสมัยนี้หญิงใส่ตามหมดเลยนะ
แล้วณวันที่เราอยู่ในคณะตลกแล้วก็อยู่ในยุครุ่งเรืองของตลกคาเฟ่มีงานตลอดเวลา
ไม่หยุด
ไม่มีหยุดเลยณตอนนั้นนะคะเราคิดไหมคะว่าเนี่ยฉันโอเคละฉันประสบความสำเร็จแล้ว
อย่างเคยคิดนะแบบว่าเขาให้ตลกให้รางวัลตลกหญิงของประเทศไทยตลกตุ๊กตาทองของประเทศไทยนั่นคือประสบความสำเร็จแม่คิดอย่างนั้นทางด้านชื่อเสียง
ค่ะ
แต่การแสดงเรายังไม่ถึงกึ่นเขาเลยเรายังมองว่าเราเป็นตลกหญิงนะเราไม่เทียมผู้ชายเขาหรอกแต่ทุกวันนี้ที่ประสบความสำเร็จจริงๆนั่นก็คือการเลี้ยงลูก แม่ประสบความสำเร็จจริงๆอันนี้แม่ ให้รางวัลกับตัวเองเลย ว่าฉันเลี้ยงลูกได้ดีมาก
คือคนส่วนมากค่ะเวลาพูดถึงความสำเร็จจะพูดถึงความสำเร็จของตัวเองจะพูดถึงความสำเร็จของการทำธุรกิจพูดถึงความสำเร็จของการเป็นแบบว่าฉันเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากแต่ของแม่น้อยคือ
No. No กับลูกอย่างเดียวที่ความสำเร็จของแม่มีจริงๆอันนั้นนั่นเห็นจะๆเห็นเป็นตัวเป็นตนเลย และของแม่เนี่ยมันยังเคว้งคว้างแบบทางตลกก็ยังเคว้งคว้างทางค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังธุรกิจก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นแม่พูดได้เต็มปากว่าแม่ประสบความสำเร็จเรื่องลูกน้องหญิงเนี่ย ตั้งแต่เล็กเลยคุณแม่มาตลอดซึ่งเราอยู่ในระดับที่แค่ตลกหญิงเฉยๆธรรมดาเราไม่ใช่ผู้ดีผู้ดีหัดให้ลูกทุกอย่างให้ลูกเข้าสังคมให้ลูกอะไรตั้งแต่เล็กมาเลยค่ะหญิงมันต้องชื่นชมแม่บอกแม่แม่เป็นตลกหญิงที่แบบไม่เหมือนคนอื่นๆนะ
ณวันที่เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะณตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายคือปัจจุบัน่นี้คำว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นอะไรที่ใครๆเขาก็เป็นกันผู้หญิงสมัยนี้สตรองทำได้
ใช ถูก ถูก
แต่คุณแม่นะตอนนั้นนะคะณวันที่ตัดสินใจว่าโอเคฉันจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวฉันจะสตรองและจะทำเพื่อลูกอะไรคือจุดที่ตัดสินใจว่าฉันจะทำตรงนี้ให้ได้
มีปัญหากับคุณพ่อเขาเหมือนเขาดูถูกแม่แม่มีคบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งที่แม่ก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำยอมรับแหละงานเราเยอะเราหากินหาเงินได้เยอะเราได้บ้านได้รถได้อะไรน้ำพักน้ำแรงของแม่แม่ก็คุยได้เต็มที่เราเป็นผัวเมียกันแล้วลำบากมาด้วยกันแล้วณวันหนึ่งคำที่ว่าอยากจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆคือการดูถูกการสบประมาทคุณแต่งงานกันแล้วให้คุณให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้ให้คุณยึดเป็นหลักไว้ดีกว่าณวันนั้นพ่อน้องหญิงมาให้เกียรติแม่แม่ก็เลยจบเลย
แล้วพอเราต้องมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องเป็นทั้งแม่
อืม
และพ่อ
อืม
และยังเป็นทั้งคนที่ทำงานมาเพื่อเลี้ยงน้องด้วยในเวลาเดียวกันมีความยากลำบากหรือว่าความ
ถูกต้องค่ะ
เหนื่อยตรงไหนไหมคะที่มีความรู้สึกว่ามันยากจังเลย แล้วพอเราต้องมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราต้องเป็นทั้งแม่และพ่อมีความยากลำบากหรือว่าความเหนื่อยตรงไหนไหมคะที่มีความรู้สึกว่ามันยากจังเลย
เราภาษาอังกฤษไม่เป็นยากแน่ๆเลยจะสอนลูกก็ไม่ได้อะไรไม่ได้จะทำยังไงให้ลูกได้เรียนนั่นศึกษาถามคนนั้นถามคนนี้โรงเรียนเซนต์โยเซฟเป็นยังไงมันเป็นฝรั่งล้วนๆหรืออะไรส่งเลยส่งลูกสอบเลยก็กลัวไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษลูกจะโอเคไหมก็ยังไปแอบซ่อนอยู่ข้างๆหน้าต่างลูกที่สอบจนครูต้องเผยหน้าว่าคุณน้อยคะรับรองตอนนั้นมีชื่อเสียงแล้วนะคุณน้อยคะรับรองว่าน้องหญิงไปได้ถึง Z แน่นอนนะ
<laughs> A ถึง Z เลย
ใช่ A ถึง Z เลยให้กับพอน้องหญิง4 ขวบเต็มอ่ะเริ่ม5 ขวบก็เริ่มสอบเข้าเซนต์โยเซฟได้หญิงสอบได้ครั้งแรกเขาก็บอกว่าเขาเฉยๆได้ไหมลูกเราเห็นลูกนายตำรวจใหญ่สารวัตรใหญ่เขาบอกเขาไม่ผ่านอะไรเงี้ยเราก็เห็นลูกเราเดินเดินก้มหน้าไปไม่เป็นไรนะลูกจะไม่ถามไปลูกเลยสักประเดี๋ยวนึงเขาก็บอกคุณแม่หญิงสอบผ่านเซอร์ไพรส์มาก
แกล้งแม่
เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะดีใจมากเธอ เขาอยากได้ตุ๊กตาที่มันทาแปะทาและแดงทาและแดงแก้มแดงเนี่ยแล้วเงินเราตอนนั้นอ่ะคือขับรถไม่เป็น เอาเงินไปแค่ว่าติดไป1,000 กว่าบาทซื้อกับข้าวพร้อมจะเข้าบ้านมาทำให้สามีทานแล้วมันก็เหลืออยู่500 กว่าบาท ไปถามตุ๊กตาตอนนั้น900 900สมัยก่อนอ่ะเธอแม่หญิงบอกอยากได้ตรงนี้อะไรเงี้ยแม่มีตังค์ ไม่พอลูกเอาตังค์มาจากบ้านไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวเอาตัวเล็กนี่ไปก่อนก็ได้ นี่ไงนิสัยของเขาลูกจะเอาตัวเล็กจริงๆเหรองั้นเดี๋ยวแม่ขอเข้าห้องน้ำก่อนลูกเลือกเลยนะจะเอาตัวไหนก็ได้ไปกระซิบบอกพนักงาน หนูเดี๋ยวน้องหญิงอยู่นี่นะเขารู้แล้วว่าเป็นน้อยโพงามแป๊บเดียวพี่ไปบ้านเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว เธอบ้านฉัน
กลับไปเอาเงิน
yes ปรากฏว่าลงมาเสร็จปุ๊บไปเจอคนขับรถตุ๊กตุ๊กแวบขึ้นมาในหัวเลยถ้ามันไปแล้วกลับมาช้าน้องหญิงต้องเคว้งคว้างแน่ลูกฉันจะหายแน่อะไรแน่น้องน้องน้องจำพี่ได้ไหมน้อยโพงาม
แล้วยังไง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 
ขำตัวเองได้ไหมพวกนั้นก็โอ๊ยใครๆก็รู้จักพี่น้อยน้องโพงามเฮ้ย ขอพี่ยืมสักพันได้ป่าวะ
เฮ้ย
หน้าด้านมาก
ยืมตุกตุก
ตุกตุก
ตุกตุกบอกว่า
เอาไปเลยพี่
เฮ้ย
พี่พอหรือเปล่าซึ่งเงินสมัยนั้นนะ500 1,000หนักนะเธอ
ไม่หนูสงสัยแค่ว่า
เขาให้มาได้ยังไงเขาให้มาได้ยังไงให้แค่นั้นเธอเชื่อพี่ป่ะ1,000
แล้วตุกตุกใช่เขาให้แม่ได้ยังไง
เดียวเดี๋ยวพี่ไปซื้อของให้ลูกพี่แป๊บเดียวแล้วเธออยู่นี่นะเธอไม่ต้องรับใครนะเดี๋ยวพี่ลงมาพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราบอกแล้วบอกว่าให้เอาตัวใหญ่ที่น้องหญิงเคยชี้ให้ห่อเป็นของขวัญไว้และไอ้ตัวเล็กของเขาเนี่ยไม่ต้องห่อใส่ถุงมาเลยก็บอกงั้นเราก็เลยไปถึงจ่ายเสร็จปุ๊บก็บอกน้องหญิงกลับบ้านไปเปิดที่บ้านค่ะ แล้วน้องหญิงทำไมถึงชอบทำเซอร์ไพรส์กับแม่เพราะแม่ทำก่อน แล้วกลับมาทิปให้คุณตุ๊กๆไปด้วยพิเศษอีก500เป็นค่าทิปตกใจอ่ะตุ๊กๆยังตามหาตุ๊กๆคนนั้นไม่เจอเลย
คุณตุกตุกคะถ้าดูอยู่นะคะฝากติดต่อคุณน้อยด้วยนะคะคุณน้อยอยากเจอคุณ
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยไม่น่าเชื่อ
แต่ว่าของแม่น้อยอ่ะพอพูดถึงลูกแล้วแม่ดูมีความสุขมาก
โอ้มาก
แล้วแม่รู้ไหมว่ามีความลับอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยหนูเนี่ยไปเดินห้างเซ็นทรัลบางนา
สุดยอด ว่า อืม
ตลอด และเสร็จแล้วคันนี้ที่เซ็นทรัลบางนาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีโรงเรียนสอนเต้น
ใช่
มีคนชี้ให้ดูบอกว่าดูสิ ลูกสาวน้อยโพงามมาเรียนเต้น คนทั่วไปอ่ะเขาก็จะพูดว่าเนี่ยดู น้อยโพงามเขาส่งลูกมาเขาคงอยากให้ลูกเป็นเหมือนเขา
เออ <laughs> จริงเหรอ
อันนี้จริงๆ
โอ้ย
เนี้ยหนูได้ยินเพราะว่าหนูเดินผ่านแล้วคนเขาก็พูดบอกว่านั่นคือหนูก็เป็นคนหูดี
เข้าไปเรียนยามาฮ่าเข้าเรียนหมดเลยทุกอย่าง
ทั้งร้องทั้งเต้น
ใช่ทุกอย่าง
แม่เป็นคนสนับสนุนหรือเปล่าคะ
เปียโนทุกอย่างเลยต้องรำไทยได้ต้อง dance ได้ต้องแบบบัลเล่ คือเป็นพื้นฐานไม่ได้เอาเก่ง ตั้งใจจะให้ลูกประกวดนางงามเวลาเขา what's name อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เป็นกี่อย่างอะไรบ้าง
อ๋อเหมือนพี่ปุ๋ยพรทิพย์ตอนนั้น
หญิงจะได้บอกว่าอามีthere's a ballet and piano and อะไรอย่างนี้อยากให้พูดอย่างนี้
น่ารัก อ๋อคือเป็นความใฝ่ฝันของแม่คืออยากให้ลูกเป็นนางงาม
ใช่ ใช่อย่าอย่าอย่า
Oh yeah I can do ballet I play the piano อะไรแบบนี้
อย่า เออ เออ
แค่นั้น
ใช่
ก็เลยส่งลูกเต็มที่
เนี่ยฉันชอบภาษาเธออย่างเงี้ยฉันฟังไม่ได้ฉันพอไปเห็นหญิงพูดแล้วฉันชอบฟังลูกที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยฉันชอบอย่างนี้แหละพอเธอพูดอย่างนี้ฉันชอบไง
แล้วจากตอนแรกที่เราตั้งใจให้ลูกเป็นนางงามแล้วลูกกลายมาเป็นศิลปินได้ไงคะ
ดีใจมากที่สุด
กระบวนการนั้นมันเป็นยังไงกว่าจะเป็นถึงตรงนั้นได้
มันคือจริงๆแม่ถ่ายละครแม่ไม่ถ่ายละครโฆษณา แล้วเด็กที่ไป เล่นเป็นตัวลูกของเราแล้วก็เอาเจ้าหญิงมาเล่นเป็นตัวลูกเราเหรอไม่ใช่เอาเด็กโตหน่อยมาเป็นตัวลูกชื่อน้องเอ๋นั่นไงมาเป็นตัวลูกแล้วพอเอิญเอ๋มันเด็กแกมมี่แม่ขาเดี๋ยวพักเที่ยงเนี่ยเขาจะให้แม่พัก1 ชั่วโมงทานข้าวแม่อย่าบอกนะหนูขออนุญาตแม่ไปที่แกรมมี่ไปแกรมมี่ไปรับเงินต้องเอาเช็คเข้าก่อนบ่าย สมัยก่อน
ใช่
ต้องเอาเช็คเข้าก่อนบ่ายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอาหนูไม่ฝากใครไปเหรอบอกแล้วกลับมาทานแม่หนูใช้มอเตอร์ไซค์ก็ได้ไอ้หญิงได้ยิน คุณแม่หญิงอยากจะไปดูตึกแกรมมี่ นี่คือดวงหญิงมาจริง
อยากไปดูตึกแกรมมี่
ๆอยากไปดูตึกแกรมมี่ว่าเป็นยังไงไอ้เจ้าหญิงก็มาเล่าให้แม่ฟังก็ไม่รู้มันมีพี่เขา บอก อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงไหมอะไรไหมแล้วก็ถามอะไรหญิงบ้างเขาถามหญิงก็เต้นได้หรือเปล่าแล้วหญิงทำไงหญิงก็เต้นให้เขาดูหญิงเป็นคนที่ไม่แสดงออกนะแล้วทำไมหญิงกล้าล่ะเราว่างี้ทำไมหญิงกล้าก็ไม่รู้นึกสนุกเขาเปิดเพลงให้ก็เต้นนั่นคือจุดประกายของอันแรกของเขามาและตอนนั้นหญิงประมาณ 12-13 นึงมั้งเขาบอกแกรมมี่เขาไม่ได้บอกบาเลนยูบอกแกรมมี่ติดต่อมาอะไรเงี้ยติดต่อมาเสร็จปุ๊บทางโรงเรียนไม่ปล่อย
ค่ะ หืม
เขาต้อง retire ทันทีเลยก็เลยแบบทำไงดีวะย้ายโรงเรียนกันที่รัก
ถ้าโรงเรียนไม่สนับสนุน
ใช่
ย้ายซะเพื่อให้ลูกสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้เลี้ยงลูกดีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกดีลูกก็ประสบความสำเร็จ
ย้าย ใช่ อ่า
แต่พอยุคที่การเล่นตลกคาเฟ่มันน้อยลงจนแทบจะหายไปอะค่ะตอนนั้นงานแสดงเราก็ยังพอมีอยู่บ้างเราได้มีคิดไหมคะว่าเราจะทำรายได้เสริมจากการทำอะไรดี
แม่คิดอยู่นั่งพักอยู่เป็นเกือบปีเหมือนกันนะเราจะพาลูกไปรอดหรือเปล่าวะไม่มีใครชอบไม่ได้คิดจะชอบใครนะคิดอย่างเดียวอยู่ดีๆโชคดีของแม่มีพระที่อเมริกา โทรตรงเข้าหาอยากจะเชิญตัวน้อยโพงามมาโชว์ที่วัดเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะการแสดงเอาไปโชว์ไปที่วัดมันจะไม่บาปหรอวะเราคิดแค่โง่เราไม่คิดอะไรเงี้ยบอกหนูไม่มีคณะนะท่านเทพโพงามก็เข้าจอหมดแล้วทุกคนหนูยังอยู่คนเดียวอยู่เลยบอกแล้วหนูโชว์ได้เปล่าตอนนั้น เทียบกับความสามารถแม่เนาะ เอาจริงๆอะแค่ 50% เองเราก็ตอบรับเลยแล้วก็ถามว่าตอนนั้นน่ะเรารับค่าตัวยังไงค่าตัวยังไม่พูดเลยเราเอ๊ะจะไปไง เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ต้องให้คนเนี่ยเขียนหนังสือบอกเลยนะให้น้อยโพงามไปคนนี้ให้ส่งไปทานสิทธิ์มันมีทานสิทธิ์อีกนะไปพลาดอีกที่หนึ่งอีกนะไปถึง
ค่ะ
LA แล้วนั่งนึกในเครื่องจะทำยังไงว่าต้องเป็นอะไรไปนี่ลูกยังไม่โตจะทำยังไงดีวะแล้วพอบอกว่าพอไปถึง LA มันถึงตอน เช้าเช้านะน้อยเขาเรียก
น้อยน้อย
น้อยโพงามน้อยโพงามแล้วชื่อเรานี่หว่าแล้วก็สักเดี๋ยวไปนั้น I'm sorry I no can speak English แล้วก็ว่าอย่างนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้สำเนียงดี
Yeah, I can speak English ได้นิดหน่อย a little bit I want to go and Utah บอกแค่นี้นะเอาตามตรงๆเลยไม่เป็นเลย Yeah เขา take care เลยแล้วแม่จะไปเหมือนแบบที่แม่เคยพูดว่าไปเมืองนอกเหมือนไปแบบบางนาแบบปราจีนบุรีมานี่เลยชลบุรีอะไรเงี้ยแม่ไปแม่ต้องขึ้น sound check 5 โมงเย็นและแสดงตอน2 ทุ่มเพราะคนที่นั่นก็มาเที่ยว2 ทุ่มเขามากันแล้วเลิกประมาณ4 ทุ่มเราต้องกลับไปเตรียมตัวเสื้อผ้าไปสนามบินอีกที่เลยเพื่อจะบินกลับคิดถึงลูกห่วงลูกไม่เคยห่างลูกเลย
หนูจะบอกว่า DNA ความสำเร็จของหญิงไม่ได้มาจากหญิงเพียงคนเดียว แต่มาจากแม
เนี่ยพูดเห่มือนหลายๆคน
ที่ทุ่มเท เพื่อให้ลูกมีชีวิตและมีอาวุธที่พร้อมที่สุด
ใช่ใช่
ตอนนั้นอาจจะเป็นความฝันเล็กๆของแม่แค่ว่าอยากให้ลูกเป็นนางงาม
ใช่ แบบ
แต่กลายเป็นว่ามันเป็นติดอาวุธให้ลูกจนทำให้ลูกประสบความสำเร็จ และเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าในวงการบันเทิงของประเทศไทย
โอ้ขอบคุณที่ยกย่องน้องลูก
ไปจนถึงโกอินเตอร์
จ้าอันนี้ภูมิใจ
ทุกวันนี้เวลาเรามองลูกอะค่ะ เราภูมิใจไหมคะ ทุกวันนี้เวลาเรามองลูกอะค่ะ เราภูมิใจไหมคะ
โอ้โหไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเลย แม่ตายแทนเขาได้ ไม่ใช่สักแต่พูดนะ แม่รักเขาถึงขนาดตายแทนก็ได้ ใครอย่ามาทำลูกฉันทั้งภูมิใจทั้งที่สุดของชีวิต และได้หญิงมาแบบมาดูแลแม่ขนาดนี้ด้วยแม่ถึงบอกว่า ไม่มีคนไหนหรอกเด็กคนไหนอะ ที่จะมายอมรับแบบแม่เขารู้ด้วยแม่มีหนี้สินภูมิใจหญิงหลายๆอย่างที่แบบคำนิดคำน้อยไม่เคยพูดแม่เสียใจจนทุกวันนี้ ไม่เคยพูดว่าแม่ทำอย่างนั้นมาแม่เสียลูกเขาอะไรไม่เคยออกจากปากหญิงนะ หญิงเงียบเฉย พรุ่งนี้ก็สว่างแล้วแม่ แล้วไม่เคยมาตำหนิแม่ไม่เคยโจดกระทั่ง มันมีแบบ นี่คือความภูมิใจของแม่ที่พูดให้ฟังมีคนมาทวงหนี้ทวงสินซึ่งมันไม่ใช่เงินเราไปยืมเขามาไม่ใช่อะไรมันจากเราเป็นเท้าแชร์ จากนั้นมาก็ เป็นความอดทนที่แบบถึงขนาดแบบวิกฤตขั้นแบบ ล้มละลาย มันมีวันเกิดอยู่วันหนึ่งของปีไหนไม่รู้น้องหญิงเขียนหนังสือไว้ว่าจะทุกข์จะสุขก็มีแม่กับหญิงสองคนนะ เพราะฉะนั้น อะไรจะเกิดขึ้นหญิงยังอยู่แม่ไม่ต้องห่วง มันหลายๆอย่างเลย ถึงบอกว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกว่าจะมาเป็นน้อยโพงาม
รักลูกขนาดนี้หนุ่มๆเข้ามายากไหมคะ
สกรีนไหมไม่สกรีนเลยก็คือไม่เน็ตเลยไม่นิดเลยว่าเขาจะเป็นมายังไงไม่เคยสนใจด้วยซ้ำไปอายุน้อยๆก็อาจจะมีแบบรุ่นพี่ๆมาชอบมาอะไรเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง ดูคนนั้นนะคนนี้นะอะไรเงี้ยก็เฉยๆไม่ได้มีอะไรว่าไม่ได้ห่างจากสายตาแม่
แต่กับสามี เวลาเขียนการ์ดยังเขียนเลยว่าเนี่ย จะสุขจะทุกข์ก็มีเราสองคนนะ
อ่า
มีแม่มีหญิงมีหญิงมีแม่แต่วันหนึ่ง
อ่า
จะต้องมีผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่มันจะไม่ใช่กลายเป็นมีหญิงมีแม่มีแม่มีหญิงมันจะกลายเป็นมีหญิงมีแม่แล้วมีอีกคนหนึ่งเข้ามา
เข้ามาในชีวิตคนที่สามก็เคยคิดอยู่ว่าจะดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงคนที่เป็นจะเป็นสามีของหญิงก็เคยคิดอยู่ว่าใครเนาะเพราะหญิงไม่เปิดตัวเพราะอะไรเพราะว่าไม่เปิดรับใครไม่เปิดตัวไม่เปิดรับใครคือแม่เนี่ย มีหนี้สิน กลัวเขาดูถูกแม่กลัวเขาอะไรหลายอย่างปิดประตูเลย พี่ตุลก็ยังพูดเลยสมัยนั้นเจอหญิงก่อนเลยหญิงอายุ25หญิงไม่คุยด้วย หญิงแม่อะไรด้วยไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไปแต่ได้คุยมันในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่งรวมกันเนี่ยแต่ได้รู้จักและจนกระทั่งแบบพี่ตุลมาก็ได้แต่งงาน ตอนที่เขามาพูดให้ฟังเนี่ยเขาเพราะแบบว่ามันมีข่าวออกมาไง ว่าหญิงเป็นมือที่สามบ้างอะไรบ้าง แม่เป็นทุกข์เป็นร้อนแบบ
พอมีข่าวออกมาว่า หญิงเป็นมือที่สามเราเป็นแม่นี่เราเลี้ยงประคบประหงมมาอย่างดีอยู่ดีๆข่าวเป็นมือที่สามแม่รู้สึกยังไง
โอ้แม่เดือด ฉัน ลูกทั้งแท่งไปกินแตงเถาตายมันอะไรจะต้องอย่างนี้เชียวเหรอลูกรักเขามากเหรอแล้วเป็นอะไรถึงเป็นขนาดนี้เลย อย่างนั้นเลยนะ นึกในใจถามหญิงก็หญิงก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้จนกระทั่งพี่ตุลมาเล่าให้ฟังว่า ไม่ใช่ครับ ผมเลิกกันมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะผมอยู่กันมา6 ปีตอนนั้นเขาคบกันมาประมาณสักกี่เดือน 5-6 เดือนมั้ง แล้วหญิงก็เลยท้าให้พี่ตุลมาหาแม่ เขานึกว่าพี่ตุลไม่กล้ามา เขาว่าแม่น้อยดุอยู่ๆพี่ตุลมาเอง
มาเอง
เข้าบ้านมาเลย เพราะว่าไปส่งหญิงแล้วก็ออกเลยไงถามว่ามายังไงอ่ะ อ๋อพี่ก็มาส่งเขาเข้ามาเขาก็มานั่งตรงนี้
เขาเข้ามาโดยที่หญิงไม่อยู่
หญิงอยู่แต่หญิงก็รู้อยู่แล้วเขานัดกันแล้วแหละว่าต้องเข้ามาแน่ๆเราก็เลยสาธยายพูดมาจนเหนื่อยเลยอะ พูดมาเยอะมากเธอรู้ไหมฉันรักโลกฉันขนาดไหนอะไรขนาดไหน ทำอย่างนี้กันได้ยังไงไม่มีความคิดกันเลยโตๆแล้วอะไรเงี้ยหนักๆเลยอะทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
แล้วเขาตอบว่า
ผมขอรับผิดผมขอโทษ และผมให้สัญญาว่าจะดูแลแม่และน้องตลอดไป แม่พูดอะไรไม่ได้ละจบ
แล้วพอวันนั้นเขาบอกว่า เขาจะดูแลหญิงและดูแลคุณแม่ด้วยนะ
ใช่ มีความรู้สึกว่า ก็ลองดู จนกระทั่งมาเป็นปี2 ปี3 ปี แม่ก็มาย้อนอีกที ตกลงคู่เราจะยังไงกัน
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าวแม่
อ้าว
ทำไมไม่เหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกันเลยแล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่า ก็จะมั่นจะหมายกันเลยก็นั่นแหละตามที่เห็นน่ะฉันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ก็รู้ว่าแม่ไม่ได้เกี่ยวแต่ใจเราอะเกี่ยวกับลูก
เอาจ้าคุณนาย
ไอ้ วันที่แม่เห็นลูกแบบ
ก็ดีใจอ่ะก็ดีใจจนกระถึงเห็นมันมั่นแล้วก็คิดว่าพอแล้วเนาะมันมั่นแล้วเป็นวิธีให้โลกรู้แล้วว่าลูกเราไม่ได้ไปแย่งของใครไม่ได้ไปอะไรของใครอะไรเงี้ยแล้วก็พอใจไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเราก็แบบ
แต่งงานแล้วอะ
แต่เราก็คิดถึงทางฝั่งโน้นว่าจะคิดยังไงนะไม่มีข่าวไม่มีอะไรเขาน่ารักมากเลยครับผมว่าเป็นเรื่องสองคนของเขาเนาะ
ค่ะแม่จ๋า แม่ว่าน้องหญิงได้ดั่งใจแม่ไหมคะ
มากเลยค่ะ ไม่เคยแม่ทำให้แม่เสียใจเลย ได้อย่างใจจริงๆ
ปกติในช่วงวันแม่ส่วนมากเขาจะถามว่าแม่มีความหมายกับลูกมากแค่ไหนแต่วันนี้หนูขอถามกลับกันนะคะ ว่าลูกคนนี้มีความหมายกับแม่มากแค่ไหน
ลูก มีความหมายกับแม่เท่าแค่ไหน ชีวิตแม่เลย ชีวิตของแม่เลย แม่จะดูแลเขาจนกว่า ดินกบหน้าแม่ไม่เห็นเขาแล้วแม่ก็จะหมดภาระตรงนั้น เท่าชีวิตของแม่ หญิงคือชีวิตแม่
ลองด้วยแล้วเนี่ย
หญิงคือชีวิตแม่ แม่ภูมิใจที่สุด ทุกคนยังคิดในใจว่าลูกที่กตัญญูคุณอย่าคิดนะว่าคำว่าลูกกตัญญูเนี่ย มันไม่ใช่ว่า กตัญญูมันไม่ใช่ว่า อย่างที่เขาพูดว่าเด็กกตัญญูนะหญิงยังยิ่งกว่านั้นน่ะ ยิ่งกว่านั้นจริงๆคำนิดคำน้อยไม่เคยให้แม่สะเทือนใจ หรือทายใจแม่เลยว่าแม่จะต้องอย่างนั้นแม่จะต้องเอาอันนี้แม่จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เขาทายเองหมดเลยคือไม่ให้ เดี๋ยวแม่จะต้องเดินวันนี้แม่จะล้มนะเดี๋ยวแม่จะเจ็บเหมือนกับที่เราคิดกับเขา จะไม่ให้เขาล้มจะไม่ให้เขาเป็นแผลเดี๋ยวประกวดนางงามจะมีแผลไม่ได้ไม่ได้
วันนี้ลูกเป็นยิ่งกว่านางงามอีกนะคะ
นางงามในใจแม่คนเดียวพอแล้ว
รายการหนูชื่อว่า DNATALK บุกคนต้นแบบ วันนี้หนูพูดได้เต็มปากเลยว่า คุณน้อยโพงาม คุณคือคุณแม่ต้นแบบ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ DNATALK ค่ะ หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ